ยกโชว์เลยค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง แหถึกดีแล้วค่ะ แต่ว่าสะดุ้งบ่ค่อยได้เก็บพี่น้องแหเพิ่นหว่านลงก้นห้วยเพิ่นก็พอได้น่ะแหม สะดุ้งก็ห่างๆสิค่ะนี่ถูกบาดละโตจั่งซี้แหม สะดุ้งก็หลายพี่น้อง เดี๋ยวก็พาทุเจ้ามาลุ้นเบิ่งว่าเพิ่นจะได้บ่ แหเพิ่นถูกดีดี พู้นน่ะ ได้ปลดอยู่เด้อค่ะ แห สะดุ้งยังก่อนค่ะ สำหรับพี่น้องผู้ใดว่าจะตึกสะดุ้งข้อยคิดข้อยแนะนำเลยเด้อค่ะว่า เอาห้างมาแล้วไปตึกอยู่โกนห้วยพู้นค่ะ เลิกๆถูกอยู่ค่ะ แต่ว่าซุมที่บ่มีห้างอะค่ะ ตึกจั่งซี้บ่ถูกพี่น้องบ่ได้ปลา พู้นเห็นบ่ แหเพิ่นก็ถูกอยู่ อืม แหถูกคุคน พอได้เก็บพี่น้อง โอเคค่ะ